Can I face this? Can I make it? I feel faithless, wish I could replace this. I need changes, I wanna be the greatest. So I will chase it, I will be courageous.
I will be courageous. I will be courageous. I will be courageous.
Let's go. Enigmatic, I need something like new magic, a new tactic, something that could help me take a stab at it. I wanna move past it, I need some new traffic. Up in my head, make some space for a new path. And no one really gets what I'm going through, I'm showing you, but we're too self-obsessed to be noticing the growing mood. Anxiety.
สวัสดีครับช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับการพาชมรถนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน 2567 นะครับแล้วก็คลิปที่เราลงไว้จะลงไว้เมื่อวันศุกร์ที่ 21 มิถุนายน 2567 นะครับนี่วันปฐมฤกษ์เบิกชัยกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ New Isuzu MU-X 2x4 ขับ 2 ยกสูง 3.0 RS เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด สีเทาใหม่คันนี้นะครับนี่สีเทาแบบ แลมโบใสๆ วิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,659,000 บาทนะครับ 1,659,000 บาท เท่ากับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ2x4 นะครับนี่ถ้าเป็นตัว 4x4 ก็จะเป็น1.7 ล้านประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ปี 2025 นะครับมีตัวใหม่ปี 2025 ถือว่าออปชั่นระบบความปลอดภัย ADAS ถือว่าให้มาเต็มเลยนะนี่จัดให้แบบไม่มีกั๊กเลยทีเดียว แล้วก็ได้กล้องรอบคันด้วยสำหรับตัว RS นะครับนี่แล้วก็ชุดแต่ง RS Package นะครับนี่ถือว่าสวยดุดันดีนะครับนี่สิ้นสุดการรอคอยกับเจ้า MU-X ตัวใหม่นี้นะครับนี่เดี๋ยวผมก็รีบมาถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับนี่ก็นอกจากเปลี่ยนหน้าตาใหม่แล้ว ตกแต่งพิเศษเพิ่มเติมแล้ว ออปชั่นระบบความปลอดภัย ADAS จะมีอะไรเพิ่มเติมนั้น เดี๋ยวจะไล่ดูกันทีละจุดเลย แต่ว่าตอนนี้ดูรอบๆตัวรถไปก่อนนี่ รอบๆตัวรถนี่ถือว่า ดูสวยใช้ได้ดีนะสำหรับเจ้าตัวใหม่เนี่ย MU-X 2025 เนี่ยนี่นะครับนี่มองมุมไหนสวยดูดีไปหมดเลยนี่ก็สีนี้เป็นสีเทาแลมโบใหม่นะแต่เป็นเทาแลมโบแบบสว่างจ้าเลยถ้าเป็นของเก่าก็จะเข้มไปหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นของใหม่ ก็เป็นโทนสีเทาโอเพกสีเทาแลมโบแบบใสๆเนียนๆวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะครับ ชื่อสีของเขาก็คือสีเทาไอเกอร์โอเพกนะครับนี่ สีเทาไอเกอร์โอเพกโอ้ชื่อดุดันสุดยอดมากๆเลย ชื่อของเทาไอเกอร์โอเพกนะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภูเขาไอเกอร์ณประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ภูเขาไอเกอร์นะครับนี่ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจนได้เกิดมาเป็นคันนี้นะครับนี่สวยสุดๆไปเลย เอาละครับเดี๋ยวไปดูสเปคตัวรถของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับนี่ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Bi-Beam LED ดีไซน์ใหม่แบบ Dynamic Signature สวยงามแบบนี้เลย ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน Follow Me Home ก็มีมาให้ทุกรุ่นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Super Daylight ไฟหรี่ตอนกลางคืน แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ สุดยอดไปเลย ส่วนกระจังหน้านี่ดีไซน์ใหม่เลยนี่กระจังหน้า เป็นสีดำเงานะสำหรับตัว RS นะนี่แล้วก็ตะแคงรังผึ้งก็จะเป็นสีดำเงา ถ้าเป็นตัว Ultimate อันนี้ก็จะเป็นสีเงินไทเทเนียมนะครับนี่โลโก้ Isuzu อยู่ด้านบนนี้นะครับนี่ย่อแบบเล็กแบบนี้เลย มีโลโก้ RS ด้วยนี่โลโก้ RS นะครับ ส่วนกันชนหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับนี่พร้อมกับชุดตกแต่ง front bumper guard ที่เป็นโทนสีดำเงาตัดกับสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่ กรอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีดำเงาดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนี่พร้อมไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ ไฟตัดหมอกแบบ LED นั้นถือว่าสว่างชัดเจนเมื่อทัศนวิสัยที่ไม่ดีนะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะที่กันชนหน้า 2 จุด กระจังหน้า 2 จุดนะครับนี่แล้วก็มี Air Curtain ด้วยนี่ Air Curtain ช่วยในเรื่องของ ธาตุอากาศพลศาสตร์ช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้ดีนะครับนี่ ล้ออลอย 20 นิ้วดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนี่ล้ออลอย 20 นิ้วดีไซน์ใหม่นะครับนี่พร้อมยาง 265/50 R20 นะ สีดำเงาก็ดูว่าสวยดีนะแล้วก็มี วงกลมสีเขียวเลมอนดูสวยเลยนะครับนี่ ดิสเบรก4ล้อนะครับมีดิสเบรก4ล้อส่วนระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอสปริงและเหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังก็จะเป็น five link พร้อมเหล็กกันโคลงและโช้คอัพนะครับมีชุดตกแต่งคิ้วซุ้มล้อทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังที่เป็นโทนสีดำเงานะครับ ตัวบันไดข้างก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย โทนสีดำพร้อมแถบสีดำเงาตรงเนี้ยนี่ดูสวยเลยนะครับ กระจกมองข้างนี่เป็นกระจกมองข้างสีดำเงาตัดกับสีดำด้านพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับมีกล้องรอบคันมาให้ด้วยสำหรับตัว RS นะครับนี่สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนะครับ กระจกบานหน้าก็เป็น IR cut เหมือนเดิมนะครับกรองรังสีอินฟราเรดป้องกันรังสี UVA และ UVB นะครับช่วย ลดอุณหภูมิภายในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดีนะครับ ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะครับตัวก้านใบปัดน้ำฝนก็จะเป็น built-in พร้อมที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนก้านปาดเก็บปัดได้สะอาดหมดจด และไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ แต่ว่าวิธีการยกใบปัดน้ำฝนก็ศึกษาได้จากคู่มือนะครับมือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนี่สวยงามแบบนี้เลย มีปุ่ม Smart Keyless ที่บานคู่หน้านะครับนี่ล็อกและปลดล็อกได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับโดยจะทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท Isuzu Genius Entry นะครับเสา B เป็นสีดำการตกแต่งกรอบหน้าต่างนี่เป็นแถบสีดำเงานี่ดูสวยงามหรูหรามากๆเลย แต่ไม่ได้ความดุดันนะครับ ราวหลังคาก็มีหลังคาดำเดี๋ยวพี่นุ๊กพาไปดูเลย นี่หลังคาดำหลังคาดำนะถือว่าสวยโดดเด่นดี แต่น่าเสียดายไม่มีซันรูฟนะสำหรับ MU-X นะครับยังไม่มีซันรูฟเหมือนเดิมนะครับ นี่ล้อลายนี้ถือว่าสวยดีนะนี่สวย และเติมเต็มไปด้วยนี่สีเขียวมะนาวเลมอน ที่วงกลมเนี่ยสวยเลยนะครับนี่ ล้อลายนี้ใครๆก็ชอบนะครับนี่ ใครๆก็อยากได้นะสำหรับเจ้า MU-X ตัวใหม่ทั้งตัวรถแล้วก็ล้อนะครับ <laughs> ดิสเบรก4ล้อก็มีมาให้นี่ ชุดตกแต่งคิ้วซุ้มล้อด้านหลังก็มีนะครับนี่ ไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยดีไซน์ใหม่ถือว่าสวยงามดีแล้วก็สว่างชัดเจนดี แล้วก็สิ่งที่เป็นการเพิ่มเติมก็คือแถบตรงนี้ที่เป็นแถบสีดำเงานี่ ก็เขาจะพยายามออกแบบ ให้สอดรับกับตัวไฟท้ายอย่างเงี้ยนะครับนี่เพื่อให้ดูสวยงามนะครับ แต่ว่าชิ้นงานนั้นมันจะแยกไปนะครับ ระหว่างไฟท้ายกับชุดตกแต่งตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ประตูท้ายนะครับสามารถเปิดปิดได้ง่ายสบายๆด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมระบบ Step Sensor นะครับนี่ระบบ Step Sensor เวลาเราเดินเข้าหาตัวรถ มันก็จะเปิดประตูท้ายได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ถ้าเราเดินเข้าหาตัวรถและถอยมาอีกหนึ่งก้าวนะครับ แต่ว่าต้องมีกุญแจ Isuzu Genius Entry ติดมากับตัวนะครับนี่ แล้วก็มีระบบป้องกันการหนีบ Jam Protection ด้วยนะสำหรับประตูท้ายแบบไฟฟ้า Smart Tailgate นะครับ แต่ว่าถ้าจะกดเปิดประตูท้ายแบบ ทั่วไปก็กดอย่างเงี้ยนี่ ก็สามารถเปิดฝาท้ายได้เลยสบายๆนะครับนี่ พื้นที่เก็บของด้านท้ายก็ถือว่ากว้างดีเหมือนกันนะครับ เบาะแถว 3 ก็สามารถปรับพับแบบราบได้อย่างสะดวกสบายนะครับ พร้อมเบาะแถว 2 ด้วยปรับพับแบบราบ ได้อย่างสะดวกสบายเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกของบรรทุกสัมภาระประมาณนี้นะครับนี่มีช่องเก็บของ มีช่องเก็บของไปด้วยนะนี่ประมาณนี้เลย มี power outlet มาให้ด้วยนะนี่ power outlet ด้านหลังนี่อยู่ตรงนี้ power outlet นะครับ นี่ 12 โวลต์ 120 วัตต์แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านหลังด้วย ถ้าจะกดเปิดถ้าจะกดปิดประตูท้ายก็ปิดตรงนี้ได้เลยนี่ สบายๆนะครับนี่ โลโก้ Isuzu ก็จะเล็กลงนะนี่เล็กลงเหมือนกัน ถ้าเป็นตัวก่อนก็จะใหญ่ขึ้นนะแต่ว่ามาคราวนี้มันเล็กลงนะครับนี่โลโก้ MU-X เป็นสี Black Chrome นะครับนี่สี Black Chrome นะสำหรับโลโก้ MU-X นี่แล้วก็โลโก้ RS นี่บ่งบอกถึงความเป็นรุ่น RS นะครับนี่ ส่วนกันชนท้ายก็จะตกแต่งด้วยนี่ ที่เป็นชิ้นงานสีดำเงาตัดกับเว้าส่วนเนี้ยที่เป็นสีเทา สวยงามแบบนี้เลยสีเทาดำนะครับนี่ดูสวยงามเลย อันนี้ไฟถอยนะครับนี่ มุมนี้ก็สวยใช้ได้เลยนะครับถือว่าสวยโดดเด่นลงตัวดีนะครับถ้าเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามก็จะเป็นสีดำเงานะครับให้สอดรับกับตัวหลังคานะครับ ส่วนระบบความปลอดภัย ADAS นี่ถือว่าให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวเดี๋ยวขอเล่าถึงระบบ ADAS ก่อนนะครับระบบ ADAS นะครับทั้งกล้องหน้าคู่เวอร์ชั่นใหม่ ระบบเตือนก่อนการชน FCW Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้าจะถึงจุดหยุดวิ่งแล้วก็ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน LDA ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อมีรถสวนมาในขณะที่เราจะเลี้ยวขวา AEB นะครับนี่ ระบบควบคุมไฟสูงต่ำอัตโนมัติ
ระบบ
Auto High Beam นะครับ
ซ้ำ
ระบบตั้งค่าจำกัดความเร็วสูงสุดด้วยตัวเอง
ค่าจำกัดความเร็วสูงสุดด้วยตัวเองนะครับ
ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธี
กำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่ง
ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติหลังการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ
ที่ ก็ ที่ใหม่ล่าสุดนี่ lane keeping
และใหม่ล่าสุดเลยก็คือ
ในกลางเลนนะครับก็
Lane Keeping ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในกลางเลน
ระบบ
ทั้งขับในปกติและขับในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
ตัดกับ
และมีระบบช่วยควบคุมทิศทางของรถตามรถคันหน้าด้วยนะครับ
เบรกอัตโนมัติ รักษาระยะห่างจากรถคันหน้า
แล้วก็ระบบความปลอดภัยพื้นฐานนั้นก็ให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ
TTA นะครับที่ให้มาให้ ครบสุดเลยทีเดียว
ทั้งระบบป้องกันล้อล็อก ABS
ส่วนระบบความปลอดภัย
ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก
มีมาให้ครบทั้ง
BA
เบรก ABS EBD BA
เข็มขัดนิรภัย 3.7 ที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้านะครับ
นิรภัย 3.7 ผม SRS ตำแหน่ง ช่วยควบคุม
ถุงลมนิรภัย SRS 6 ตำแหน่งนะครับ
SC ป้องกันล้อหมุนฟรี TCS
ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS
ช่วยตัวบนทางลาดชัน HSA ลงทางลาดชัน HDC
ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HHA
แล้วก็สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเบรกกระทันหัน
ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC นะครับ
ESS แล้วก็ ล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงนิรภัยทำงานปลดล็อกประตู
กล้องรอบคัน PVM 360 องศา เซ็นเซอร์กะระยะขณะถอยจอด
วัน ครับ
8 จุดรอบคันหรือ
สัญญาณการขโมยก็มีมาให้เหมือนกัน
Park Sensor นะครับสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน
ก็ ป้องกัน PVM 360 องศาเซ็นเซอร์
ระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานและระบบปลดล็อกประตูจังหวะเดียวด้วยนะครับ Blind Spot Monitor ระบบแจ้งเตือนในจุดอับสายตาที่กระจกมองข้างและระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ
8 จุดรอบคันหรือ Park Sensor นะครับ
RCTA พร้อมระบบเบรกฉุกเฉินขณะถอย RCTB ที่เหมือนใน D-Max V-Cross ตัว M แล้วก็ Highlander ตัว M ด้วยมีมาให้ครบเลยนะครับนี่ ถือว่าจัดเต็มในทุกด้านเลยนะสำหรับระบบความปลอดภัยนะครับนี่ ถือว่าให้มาดีมากๆเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยนะครับว่าภายในห้องโดยสารจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลย นี่ภายในห้องโดยสารเป็นโทนสีดำแบบนี้เลย พร้อม ambient light สีแดงนะนี่ ambient light สีแดงนี่ถือว่า สวยงามดีดูบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็แผงข้างประตูก็จะเป็น ยูรีเทนตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีดำโดยได้ด้วยสีเขียวมะนาวเลมอนนี่แล้วก็แถบตรงนี้เป็นแถบสีดำเงา การตกแต่งลายดาบก็จะเป็นแถบสีเงินแบบนี้เลยเดี๋ยวพาไปดู ambient light สีแดงนี่ดูสวยดีนะนี่ ambient light สีแดง สวยโดดเด่นเลย ถ้าเป็นตัว Ultimate ก็จะเป็นในเรื่องของ ambient light ที่เป็นสีฟ้าอ่อนหรือจะเรียกว่าสีขาวก็ได้นะครับนี่ กระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้เหมือนกันแต่น่าเสียดายระบบออโต้และกันนี่ Jam Protection มีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับนี่อันนี้ช่องวางขวดน้ำวางหนังสือเอกสารโบรชัวร์ลำโพงในรุ่นนี้มีทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะครับนี่ลำโพงมี 8 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็เบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้ สีดำเดี๋ยวได้ด้วยสีเขียวนี่มีโลโก้ RS ที่หัวหมอนนะครับนี่สวยงามมากๆเลยนะครับนี่นั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับรับสรีระได้ดีทั้งฝั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้าได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวและที่สำคัญมาพร้อมกับ Cool Max นะครับช่วยลดการสะสมความร้อนนะครับนี่ การปรับเบาะก็เหมือนเดิมปรับไฟฟ้า8ทิศทางส่วนฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็ปรับ4ทิศทางนะสำหรับปรับโดยสาร ปรับระดับแบบไฟฟ้านะครับนี่ <laughs> ตื่นเต้นไปหน่อยที่ได้เห็นตัวใหม่เพราะสวยดีนะครับออปชั่นให้มาเต็มเลยการดีไซน์คอนโซลด้านหน้าก็ตกแต่งใหม่ได้อย่างสวยงามเลย มีความสปอร์ตพรีเมียมตามแบบฉบับ MU-X 2025 ตัว RS นะครับนี่ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังสีดำโดยได้ด้วยสีเทานี่และที่สำคัญเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าด้วยนะนี่พวงมาลัยแบบไฟฟ้าสังเกตนี่พวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับนี่ทำให้การขับขี่นั้นสบายๆราบรื่นนะครับ ที่ปรับระดับ4ระดับก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะนี่ที่พี่นกเอานิ้วชี้นะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม multifunction สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงและการรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยพร้อมกับกล้องรอบคัน PVM นี่กล้องรอบคัน PVM นอกจากจะเป็นกล้องรอบคันแล้วยังเป็นในเรื่องของ ฟังก์ชันส่องใต้ท้องรถด้วยนะแต่ไม่ใช่ว่าจะติดกล้อง ใต้ท้องรถไม่ใช่นะก็ระบบมันจะตรวจจับใต้ท้องรถให้เห็นว่ามีวัตถุอะไรบ้างมีหินใหญ่มีหรือมีสิ่งกีดขวางอะไรบ้างเนี่ยระบบตรงนี้ถือว่าให้มาดีมากๆเลยนะครับสำหรับกล้องรอบคันใน MU-X ตัวใหม่นะครับนี่ อันนี้คือ Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็มีพวงมาลัยไฟฟ้านะครับนี่ อันนี้ปรับเซตการตั้งค่าหน้าจอ MID นะครับนี่ ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ฝั่งคอนโซลด้านหน้า2คู่หน้ามาพร้อมการตกแต่งแถบสีดำเงานะครับนี่แล้วก็ มีช่องวางแก้วน้ำทั้งฝั่งผู้ขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าเลย อันนี้เปิดปิด step sensor เปิดปิดประตูท้าย ปุ่มเผาเขม่าไอเสียยูโร5นะครับนี่ปุ่มเผาเขม่าไอเสีย ยูโร5นะครับนี่ก็ใช้งานแบบอัตโนมัติเนี่ยกดเปิดปุ๊บระบบจะไล่เขม่าไอเสียเลย ถ้าวิธีการแบบ manual ต้องหาที่โล่งๆจอดเพื่อความปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องมีหญ้าอะไรนะ ก็ กด DPF ปุ๊บเปิดใช้งานได้เลยนะครับเพื่อทำการไล่เขม่าไอเสียนะครับนี่อันนี้ระดับความแรงของพัดลมที่ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนี่มีกล่องฟิวส์นี่ เปิดฝากระโปรงรถเนาะอยู่ตรงนี้ แต่เครื่องยนต์ก็เป็น 3.0 DDI Blue Power นั่นแหละเดี๋ยวพาไปดูเนาะว่าเขามีอะไรเปลี่ยนบ้างนะครับ มือจับขึ้นรถมีทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะครับนี่ตามสไตล์ MU-X เลย เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆก่อนเนาะนี่ มาตรวัดเรืองแสงพร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID ก็เหมือนกับ D-Max เลยเหมือนกับ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกนะครับก็คือจอ MID ขนาด 7 นิ้วนี่แล้วก็มาตรวัดเรืองแสงแบบ Super Vision ดีไซน์ใหม่ มาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ มาตรวัดถังน้ำมันอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์นะครับมีครบเลย อันนี้บุหนัง soft touch สีดำเดินด้ายเทานี่เดินด้ายเทาไม่ได้เดินด้ายเขียวแต่อย่างใด ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้เป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วดีไซน์ใหม่เหมือนกับ D-Max เลยเหนือลิมิตพิชิตโลกนะครับหน้าจอแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้สมาร์ทโฟนได้ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้แบบไร้สายนะครับนี่เชื่อมต่อความสุขและความบันเทิงในทุกการเดินทางแน่นอนเลยทีเดียว อันนี้ไม่มีอะไรเนาะเป็นการตกแต่งบุหนัง soft touch สีดำเดินด้ายเขียวนะครับช่องเก็บของด้านล่างก็มีนี่ เก็บของได้ง่ายอเนกประสงค์หลากหลายนะครับ แอร์ในรุ่นนี้เป็นแอร์แบบออโต้2โซนแยกอิสระซ้ายขวานะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายเย็นสบาย แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับนี่ช่องเสียบ power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์ แล้วก็ช่องเสียบ USB Type C นี่มีมาให้ 1 ช่องเลยนะครับที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัย แต่น่าเสียดายไม่มี wireless charger แต่อย่างใดมีแค่ช่องวางโทรศัพท์มือถือแบบปกตินะครับ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนนี่ออโต้ตัดแสงอัตโนมัติ Easy Mirror นะครับให้มาดีมากๆเลย ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารทั้งบริเวณด้านหน้า และก็บริเวณตรงกลางอ่ะตรงกลางนู่นเลยก็ยื่นไม่ถึงไปหน่อย เป็นหลอดสีส้มธรรมดานะ ไม่ได้เป็นหลอด LED แต่อย่างใด ที่แผงบังแดดก็เป็นวัสดุหุ้มผ้าและ PVC สีดำทั้งฝั่งผู้ขับและฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะ มีครบเลย มีกระจกมาให้ด้วยนี่มีกระจกมาให้ด้วยเดี๋ยวเปิดตรงนี้ดูดีกว่า นี่มีกระจกและไฟมาให้ด้วยก็คุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้าก็เปิดกระจกและส่องแต่งหน้าได้ตามอัธยาศัยของท่านนะครับนี่ นี่เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เข้าเกียร์ง่ายสบายๆ ราบรื่นทุกการขับขี่ หนังหุ้มเกียร์นั้นนี่ ตกแต่งด้วยเดินด้ายสีเขียว หัวเกียร์ก็เดินด้ายเขียวเหมือนกันนี่ให้ดูสวยเปรี้ยวเลยทีเดียว แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่ม Park Sensor หรือเซ็นเซอร์กะระยะขณะถอยจอด แล้วก็ปุ่มนี้เป็นตัดกำลังเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อรถหยุดชั่วคราว ระบบควบคุมการทรงตัว ESC ป้องกันล้อหมุนฟรี TCS แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC นะครับ มีมาให้ครบจัดเต็มเลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะครับนี่แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำสองแก้วนี่ที่คอนโซลกลาง ที่พักแขนตรงกลางก็เป็นบุหนังดำแต่ยังเดินด้ายด้วยสีเทาเหมือนเดิมนะนี่มีช่องเก็บของตรงกลางมาให้ด้วย ถ้าอยากเปลี่ยนเกียร์แบบทันใจต้องไป Paddle Shift เลยนี่ Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นเลยทีเดียว แล้วก็ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะครับนี่ใบปัดน้ำฝนแบบออโต้นะครับ นี่อันนี้เปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้เปิดปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับ ระบบควบคุมไฟสูงต่ำอัตโนมัติ auto high beam ก็มีมาให้ครบเลยนะครับเผื่อ เวลาเราขับรถตอนกลางคืนน่ะเวลา เปิดไฟสูงแล้วไปรบกวนตาคนอื่นน่ะมันก็จะควบคุมไฟสูงต่ำโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ปุ่ม Push Start ก็อยู่ตรงนี้เนี่ยทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท Isuzu Genius Entry พร้อมฟังก์ชัน Remote Engine Start สตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยกุญแจรีโมทในระยะ 20 เมตรนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูฝั่งผู้โดยสารแถว2และแถว 3 กันเลยนะครับ การปิดประตูก็เงียบสนิทเลยนะนี่เงียบมากๆเลยสวยนะครับนี่ฝั่งผู้โดยสารแถว 2 ก็ถือว่ากว้างดีเหมือนกันนะพื้นที่ก็ กว้างมากๆ แล้วก็นั่งสบายมากๆเลยนะครับนี่แผงข้างประตูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็เหมือนกันเลยนี่ เดินด้ายเขียวนี่กระจกไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าแบบอัตโนมือนะครับนี่มีลำโพงเบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารทั้งแถว 2 แล้วก็แถว 3 นี่เป็นแบบกึ่งหนังแท้สีดำเดินด้ายด้วยสีเขียวนี่ดีไซน์สวยแบบนี้เลย แต่น่าเสียดาย Coolmax นั้นมีเฉพาะเบาะคู่หน้าเท่านั้นนะครับนี่ เบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารแถว 2 ก็สามารถปรับพับแบบ one touch ได้ปรับพับแบบราบได้ด้วยเด็กเพื่อปรับพับแบบ one touch เพื่อขึ้นไปยังแถว3แถว3นี่ปรับตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวหาที่ปรับก่อน อันนี้ดึงไม่ขึ้นไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวดึงตรงนี้นี่ปรับแบบ one touch เพื่อขึ้นไปยังแถว 3 ได้เลยสบายๆนะครับนี่ แต่ว่าเบาะแถว 3 มันก็นั่งสบายเหมือนกันนะ แต่ว่า ถ้าเดินทางไกลมันก็จะลำบากไปนิดนึงนะครับ แนะนำว่าให้เด็กนั่งจะดีกว่านะครับสำหรับเบาะแถว 3 นะครับนี่สำหรับ เวลาเดินทางไกลอย่างเงี้ยนะครับ ปรับพับแบบราบก็โอเคนะครับ สบายๆนะครับ ราวจับขึ้นรถก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ พี่นุกนั่งสบายดีเหมือนกันนะพื้นที่กว้างใช้ได้เลยเบาะนั่งก็นั่งดีมากๆ คุณภาพฟองน้ำก็ดีมากๆเลยนะครับ ที่พักแขนตรงกลางก็จะเป็นบุหนังสีดำนี่ กดเปิดปุ๊บมีที่วางแก้วน้ำสองแก้วเลยนะครับนี่ ช่องเสียบ USB ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนี่เป็น Type C แล้วนะนี่เป็น Type C แล้ว 2 ช่องแบบนี้เลย แต่น่าเสียดายก็คือปลั๊กไฟ AC 220 โวลต์ 100 วัตต์นั้นถูกตัดออกไปแล้วอ่ะโอ้เสียดายมากๆเลย จากที่ของเดิมเคยมีนะ แต่นี่ไม่มีเลยอ่ะโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ กระเป๋าใส่ซองเอกสารหนังสือต่างๆ ก็มีมาให้ทั้งฝั่งเบาะคนนั่งแล้วก็เบาะคนขับ แต่น่าเสียดายก็คือที่แขวนของหรือที่แขวนถุงข้าว รับน้ำหนักได้ 4 กิโลกรัมมีทั้ง ฝั่งเบาะคนนั่งเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนี่ที่ห้อยถุงกับข้าวถุงกาแฟอย่างเงี้ยนะครับนี่ เดี๋ยวดูตรงนี้ เป็นหลอดสีส้มธรรมดาอันนี้ปรับระดับ ความแรงของแอร์ฝั่งผู้โดยสารแถว 2 นี่ฝั่งผู้โดยสารแถว 3 ก็มีเหมือนกันนี่ ภายในดำถือว่าสวยดีนะครับนี่สวยงามใช้ได้เลยนะครับนี่ โอเค ครบถ้วนกระบวนความนะครับนี่ภายในห้องโดยสารถือว่า ออปชั่นก็ให้มาแน่นนะถือว่าจัดเต็มฟังก์ชันให้มาดี การตกแต่งก็ดูสวยงามมากๆเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 3.0 DDI Blue Power ขนาด 3,000 cc รหัส 4JJ3 TCX VGS Turbo Intercooler 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า 140 กิโลวัตต์ ที่ 3,600 รอบต่อนาที และบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ต่อ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับนี่แล้วก็ Electronic VGS Turbo นะครับนี่ทำให้ประสิทธิภาพอัดอากาศได้ดี ตอบสนองดียิ่งขึ้น ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล B20 น้ำมันดีเซลยูโร 5 ได้อย่างสะดวกสบายเลยนี่แรงจริงประหยัดจริง ทนทานบำรุงรักษาง่ายแกร่งขึ้นในทุกมิติ ค่าบำรุงรักษาต่ำ รักษาสิ่งแวดล้อม ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 นะครับนี่สังเกตจะมีระบบบำบัดไอเสียยูโร 5 นะครับนี่มันก็จะทำหน้าที่ไล่เขม่าไอเสีย ซึ่งทำงานร่วมกับปุ่ม DPF ที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่ก็ ไม่จำเป็นต้องเติม AdBlue นะ เพราะว่าเติม AdBlue มันจะเสียตังค์เพิ่มเนี่ยเพราะฉะนั้น Isuzu นั้นเล็งเห็นความสำคัญในการเพิ่ม ระบบไล่เขม่าไอเสียพร้อมกับปุ่ม DPF เพราะฉะนั้นใช้งานได้เลยสบายๆนะครับ ถ้า DPF ตันก็ไล่เขม่าไอเสียเลยนะครับ แล้วก็รับประกัน 3 ปีหรือ100,000กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อน แล้วก็อย่าลืมนำรถเข้าเช็คตามระยะที่ศูนย์บริการ Isuzu ทุกๆ 6 เดือนหรือประมาณ 1 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อน เพื่อยืดอายุการใช้งานของรถท่านได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือเครื่องยนต์ Isuzu 3.0 DDI Blue Power 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตร ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 นะครับเอาละครับเดี๋ยวไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ New Isuzu MU-X 2 Wheel Drive 2x4 ขับ 2 ยกสูง 3.0 RS เกียร์ธรรมดา 6 สปีด สีเทาโอเพกใหม่ แบบไอเกอร์โอเพกหรือว่าสีเทาแลมโบเวอร์ชั่นใหม่ในราคาค่าตัว 1,659,000 บาทนะครับ 1,659,000 บาท ถือว่ายังพอจับต้องได้อยู่นะ แล้วก็ น่าใช้มากๆ สวยน่าเล่นด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูมทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครจะมาแวะมาชมรถอีซูซุสักคัน หรือสนใจรถอีซูซุสักคันทั้ง D-Max MU-X หรือว่ารถบรรทุกประมาณนี้ หรือว่ามาทดลองขับรถอีซูซุก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้ หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เกี่ยวกับการซื้อรถอีซูซุหรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ 053 244 671-7 ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย จะมีที่ปรึกษาการขายคอยคำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะครับ โปรโมชั่นพิเศษส่วนลดพิเศษแคมเปญดีๆ แล้วก็กิจกรรมดีๆ เขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาที่นี่กันได้ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจและเป็นกันเองอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับถ้าได้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอหรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคอนเทนต์อะไรมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง ก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกท่าน โชคดีปีมังกรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ